เส้นชีวิตเปรียบเหมือนถนนที่เราเดินไปค่ะ ถ้าเส้นชีวิตยาว ราบเรียบ หมายถึงถนนที่ยาวแล้วก็ราบรื่น เวลาที่เดินไปก็ไม่ต้องเจออุปสรรคขวากหนาม หรือ ถนนที่ขาดให้ต้องเสียเวล่ำเวลา ต้องทุกข์กายทุกข์ใจในการที่จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานั้นไปได้ ชีวิตที่ดีควรที่จะยาวมาจนถึง ส้นมือโอบล้อมเนินสุขให้มีความกว้างพอประมาณ และตรงปลายแยกออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ หมายถึงเส้นชีวิตที่ทำให้ชีวิตมีความสุข ราบรื่น สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว ชีวิตไม่ค่อยที่จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรมากนัก สามารถดำเนินชีวิตได้ไปตามปกติ มีความรุ่งเรือง มีพลังในการใช้ชีวิต และมีความผูกพันกับครอบครัว อยู่กับบุตรหลานบริวาร ในช่วงบั้นปลายชีวิตมีฐานะดี มีหลักฐานมั่นคง มีบุตรหลานบริวารครอบครัวคอยดูแล เส้นชีวิตที่อยู่ต่ำค่อนมาทางนิ้วโป้ง เป็นคนที่กระตือรือร้น ไม่ชอบอยู่นิ่งเฉย ชอบใช้แรง เส้นชีวิตที่อยู่สูงขึ้นมาไปทางนิ้วชี้ เป็นคนที่ทะเยอทะยาน รักความก้าวหน้า ชีวิตที่ขาดกระท่อนกระแท่น สุขภาพไม่ดี มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนอยู่เสมอ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับระบบหายใจ ระบบสืบพันธุ์ ชีวิตที่สั้น ให้หมั่นดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีค่ะ เพราะอาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียน และอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ชีวิตที่แคบมีลักษณะไม่ค่อยโค้ง ทำให้เนินสุขนั้นน้อยลง เป็นคนที่เคร่งครัด หัวโบราณ ยึดในอุดมการณ์เก่าๆนะคะ ร่างกายไม่ค่อยที่จะแข็งแรงสักเท่าไหร่ สู้ผอมนะคะ แล้วก็ ความสุขมีน้อย ชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวไม่ค่อยมีความสุข แต่ถ้าเส้นชีวิตนั้นกว้างนะคะ ทำให้เนินสุขนั้น ใหญ่โตขึ้นกว้างขวางขึ้น ก็จะเป็นคนที่รักความก้าวหน้า มีอายุยืนยาว สุขภาพแข็งแรง เป็นคนมีเสน่ห์ ชีวิตที่ยาว ยาวไปหาเนินจันทร์ รักอิสระ เปลี่ยนงานบ่อย ชอบเป็นนายตัวเอง ไม่ชอบเป็นลูกน้องใคร และมีความสามารถเฉพาะตัวสูง ชีวิตที่ขาดแต่มีเส้นที่เหลื่อมกัน เจ็บไข้ได้ป่วยรักษาหายได้ สุขภาพกลับมาแข็งแรงหลังจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ชีวิตที่สั้นเพราะว่ามีเส้นวาสนามาปิดกั้น เส้นชีวิตที่สั้นเพราะมีเส้นวาสนามาปิดกั้น เป็นคนที่ทุ่มเททำงานสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อความสำเร็จมักจะมีศัตรูเพราะความทะเยอทะยานของตัวเอง เส้นชีวิตที่มีสองเส้น หมายถึงเป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็งกล้าหาญอดทน เส้นชีวิตที่มีปลายแยกออกไปทางเนินจันทร์ จะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศต่างแดน เส้นชีวิตที่มีกากบาททับ ช่วงชีวิตที่มีกากบาท ช่วงนั้นชีวิตจะเกิดอันตราย แต่ถ้าเส้นชีวิตที่มีสี่เหลี่ยมทับ ช่วงชีวิตที่มีสี่เหลี่ยมทับนั้นจะได้รับได้รับการปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยและมีโชคดี ชีวิตที่มีจุดดำเกิดขึ้น จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บที่รุนแรง ชีวิตที่ยาวแล้วมีแขนงแยกไปทางเนินสุข ในช่วงบั้นปลายจะได้อยู่กับครอบครัว มีบุตรหลานบริวารคอยดูแลในช่วงวัยชรา ชีวิตที่มีเส้นที่ออกมาจากเนินสุขตัดอยู่หลายๆเส้น หมายถึงชีวิตที่พบกับอุปสรรคปัญหาชีวิตเต็มไปด้วยขวากหนาม แพ็กเกจการวิเคราะห์ลายมือนะคะ ก็จะมีสองแพ็กเกจก็คือการวิเคราะห์ลายมืออย่างเดียวค่าครูหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สิ่งที่เดจะได้รับก็คือจะเป็นคลิปวิดีโอการวิเคราะห์ลายมือของเจ้าชะตานะคะ ทั้งสองมือเลยทั้งมือซ้ายและมือขวานะคะ อีกแพ็กเกจหนึ่งนะคะก็เป็นการวิเคราะห์ลายมือกับโหราศาสตร์นะคะ ก็ค่าครูอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สิ่งที่จะได้รับก็คือคลิปการวิเคราะห์ลายมือของเจ้าชะตา รวมถึงการผูกดวงด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของเจ้าชะตานะคะ และก็สามารถถามคำถามได้ ห้า คำถาม ซึ่งคำถามเนี้ยก็จะตอบด้วยการดูลายมือและการทำนายด้วยการเปิดไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีประกอบกันนะคะสำหรับแพ็กเกจ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสำหรับการเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ มีแพ็กเกจเดียวนะตอนนี้นะคะ ค่าครูอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาท จะครอบคลุมการทำนายถึง สาม เดือน พร้อมกับถามคำถามได้ ห้า คำถามนะคะ คำทำนายส่งเป็นคลิปวิดีโอนะคะ โดยที่ผู้พยากรณ์ก็จะเพ่งจิตไปจับที่รูปนะคะของเจ้าชะตาที่ส่งมาพร้อมกับอธิษฐานจิตนะคะ ขอเป็นตัวแทนบอกชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและเพ่งจิตไปที่รูปของเจ้าชะตาเพื่อเป็นตัวแทนจับไพ่นะคะ เป็นการสื่อพลังจิตในการที่จะจับไพ่แทนเจ้าชะตานะคะ ก็สามารถที่จะทำนายครอบคลุมนะคะ เวลา สาม เดือนพร้อมกับคำถามนะคะ ถามได้ ห้า คำถาม ซึ่งการดูไพ่ทาโร่ก็เป็นศาสตร์ของชาวยิปซีนะคะ ที่มีสืบต่อกันมาเนี่ยนานกว่า สองร้อย ปีแล้วค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอต Payakon by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ